การปฏิบัติหรือว่าการคิด ของเราการกระทำของเราทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่ได้ย้อนให้มันไม่ได้ ชัดเจนว่าประชาชนที่เนี่ย ชาวมาลายูที่เนี่ยได้ผลประโยชน์เพราะทำให้ชาวมาลายูที่เนี่ย ลำบากขึ้นมันยิ่งเลวร้ายกว่าที่เราคาดไว้ว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ยพออันที่จริงมันเป็นพอเราทำไปแล้วมันไม่ใช่ที่เราวางไว้ จุดประสงค์นั้นเราก็คือ ทางนั้นเราต้องเลิก เราต้องหาทาง อื่นแก้ไขหาทางอื่น โดยไม่ใช้ความรุนแรง เพราะชัดเจนความรุนแรงมันไม่เกิดประโยชน์ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้าง
ไปถามทุกศาสนิกทุกศาสนาก็ต้องต่อต้านในการใช้ความรุนแรง อันนี้ก็ การกระทำอย่างนี้มันจะกระทบในหลายๆเรื่อง ในด้านจิตใจในด้านอะไรอันนี้ ก็โดยเฉพาะในความสุดโต่งเนี่ยในศาสนาอิสลาม ก็ห้ามแล้วนะผมว่าถ้าเอาหลักสากลแล้วก็ ทุกคนก็ขัดแย้งแล้วก็เรื่องนี้ก็ไม่สนับสนุนใน ความรุนแรงทุกมิติทุกรูปแบบเลยนะครับผมครับ
มันไม่ได้อะไรเลยมีแต่สูญเสียอย่างเดียวค่ะและมีความเสียใจแต่ละบุคคลที่เสียชีวิตไป บางทีเขามีครอบครัวเขามีลูกที่เล็กต้องเลี้ยงอะไรนี่เขาจะอยู่ยังไงคะ เนี่ยขอร้องเลยค่ะไม่ใช่ครอบครัวคุณคุณไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงค่ะนะขอร้องเถอะนะคะ
ผู้ก่อการร้ายที่ทำให้พี่น้องของเราซึ่งเป็นมุสลิมหรือแม้แต่เป็นไทยพุทธว่ามุสลิมเราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ถ้าเราอยู่ ในอดีตภาคใต้ของเราอยู่กันอย่างพี่น้องค่ะแต่ณตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าพวกคุณพวกท่าน ที่เบี่ยงเบนศาสนาซึ่งมันไม่เป็นความจริงอย่างที่คุณเข้าใจแต่ก็ทำร้ายพี่น้องของเรากันเอง ซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันค่ะ
ขอให้เขาที่ก่อการร้าย เลิกการกระทำที่ร้ายๆแบบนี้ด้วยค่ะ
คุณยืนอยู่ตรงนี้